สวัสดีครับผมช่อง Eden Katanyu ครับ วันนี้ผมจะลองให้เพื่อนๆลองติดตาม 7 อันดับช่อง YouTube ที่ผมติดตามดูนะครับ ผมยกตัวอย่างมา7ช่องนะครับ ไปดูในคลิปกันเลยนะครับ ช่องแรกนะครับก็คือช่องตูจู Channel TV นะครับตูตู Channel TV เป็นช่องเพื่อนผมนะครับผู้ติดตาม 23 คนครับทำมา 7 ปีแล้วครับ ช่องที่ 2 ครับก็คือช่อง Archer Rider ครับ ช่องเพื่อนผมอีกแล้วนะครับ ช่องของ Archer นะครับ ผู้ติดตาม 20 คนทำมาจาก 7 ปีเหมือนกันนะครับ ช่องต่อไปนะครับ ช่องที่ 3 ครับ ช่อง King Channel นะครับ ช่องเพื่อนผมอีกแล้วนะครับ ช่อง King ก็ทำมาประมาณ 1 ปีนะครับ ผู้ติดตามก็ 42 คนนะครับมีคลิปสนุกๆอยู่นะครับอย่าลืมติดตามด้วยนะครับลิงก์ของช่องที่ผมติดตามอยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ ช่องที่ 4 ก็คือช่องพันพอหรือว่าช่องของฟุตบอลครูที่สอนผมเลยนะครับ ครูที่สอนป.2 นะครับ ช่องต่อไปนะครับ ช่องที่ 5 นะครับ ช่องบี้เดอะสกาครับ ช่องบี้เดอะสกาที่ผมว่าช่องสนุกที่สุดแล้วครับ ผู้ติดตาม 13 ล้าน3แสนคนนะครับช่วยติดตามพี่บี้เดอะสกาด้วยนะครับ เป็นกำลังใจกับพี่บี้ทุกคลิปด้วยนะครับดูทุกคลิปเลยนะครับ ช่องต่อไปนะครับ ช่อง CBC หรือช่องพี่แป้งนะครับ ช่องพี่แป้งผมอยากให้ทุกคนติดตามเลยนะครับ ช่องแคสเกมที่สนุกที่สุดเลยนะครับ ที่ผมว่านะครับ ผมดูกี่คลิปก็ชอบครับ แล้วก็ไม่เบื่อเลยครับ ช่องที่ 7 ช่องสุดท้ายนะครับ ก็คือช่องเก๋ไก่สไลเดอร์นั่นเองครับเก๋ไก่สไลเดอร์ก็ลงคลิปสนุกๆเหมือนกันนะคะฝากติดตามช่องเก๋ไก่สไลเดอร์นะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปทุกคลิปเลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับ 7 อันดับช่องยูทูบเบอร์ที่ผมยกตัวอย่างให้มาลองติดตามกันดูครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ คลิปใหม่ๆลงทุกวันอังคารพฤหัสแล้วก็วันเสาร์ด้วยครับ ฝากติดตามผมด้วยนะครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ